สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งเวลา Windows สิบ นะครับ และการปรับรูปแบบ Format Time ของตัว Windows สิบ นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนเวลานะครับในตัว Windows สิบ นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เพิ่งทำการลงตัว Windows สิบ นะครับ แล้ว Date Time ตรงนี้แล้วเวลาตรงนี้ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ อาจจะเช่นในมือถือเป็นอีกเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่เป็นจริงตาม local ประเทศไทยนะครับ แต่แต่แต่ในตัว Windows อะครับ มีปัญหาตรงที่ว่าเวลาไม่ตรงนะครับ วิธีการปรับในตัว Windows นะครับ ก็แค่สำหรับในตัว Windows สิบ นะครับ ก็ทำการคลิกที่ตัว เวลานะครับ จากนั้นกด Date and Time Setting นะครับ เมื่อเปิดหัวข้อขึ้นมา มันจะเป็นหัวข้อที่เป็น Date and Time นะครับ ตรงนี้ให้ Set Time เป็น Auto นะครับ ตรงนี้ Set Time Automatic ให้เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น Off นะครับ จากนั้น Set Time Zone ตรงนี้นะครับ ให้เป็น ยู ที ซี บวกเจ็ด Bangkok นะครับ จากนั้นเมื่อเราปรับเรียบร้อยเวลาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเวลาตามเวลาประเทศไทยณปัจจุบันนะครับ ในส่วนนะครับ Format นะครับ Format คืออะไร เราสามารถเปลี่ยนนะครับว่าให้เวลาตรงนี้โชว์เป็นวันเดือนปีหรือหรือว่าเดือนวันปีก็ได้นะครับ โดยรูปแบบก็คือกด change date format นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถ ทำการ ปรับ ตัวพวก date time format ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าชอบแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นตัว M ก็จะเป็น month D ก็เป็น day นะครับ Y ก็เป็น year นะครับ ในส่วนนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมเพิ่มเติมมานิดนึง เราสามารถ add clock for different time zone ได้นะครับ ก็คือในกรณีถ้าเรามีเพื่อนอยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ญี่ปุ่นอเมริกากรีนแลนด์นะครับ พวกนี้เราสามารถใส่เวลาเข้าไปได้ในตัว Windows นะครับ เพื่อให้รู้ว่าตอนนี้ บ้านเพื่อนเราที่อยู่ต่างประเทศเวลาเท่าไหร่นะครับ จากนั้นคลิกคลิก add clock ไปนะครับ แล้วก็กด show this clock นะครับ เราก็สามารถเลือกไปได้นะครับว่าตอนนี้เพื่อนเราอยู่ที่ไหนนะครับสมมุติว่าถ้าเพื่อนเรานะครับ อยู่กรีนแลนด์นะครับ เราก็เลือกเป็น ยู ที ซี นะครับลบสามกรีนแลนด์แล้วก็ตรงนี้ให้เราใส่เป็นกรีนแลนด์ลงไปนะครับ display โชว์ว่าตอนนี้เวลาอยู่เอ่อที่เราจะ display เนี่ยคือเวลาที่ไหนนะครับจากนั้นก็กดโอเคนะครับ เมื่อกดโอเคเรียบร้อยนะครับ เราลองมาติ๊กดูตรงนี้นะครับ คลิกไปที่เวลา มันจะมีคำว่าเนี่ยครับ มันจะโชว์กรีนแลนด์ขึ้นมาข้างบนข้างบนตรงนี้แปลว่าตอนนี้บ้านเขาเก้า เก้า จะจะประมาณ สิบโมงเช้านะครับ เอ เอ็ม เอ้ยไม่ใช่ โทษทีครับ เอ เอ็ม คืออ่ะถูกแล้วครับ คือ เก้าโมงนะครับ จะ สิบโมงเช้านะครับ ในส่วนนี้นะครับ ส่วนเวลาประเทศเราก็ประมาณเกือบจะทุ่มหนึ่งนะครับ ที่เป็น พี เอ็ม นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับการตั้งค่าเวลาสำหรับในตัว Windows สิบ นะครับท่านไหนที่ชื่นชอบหรือต้องการแบบความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับ Windows สิบ นะครับ สามารถ Subscribe ภายใต้วิดีโอหรือมุมขวาล่างของวิดีโอนี้ได้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ